โอ้โห เรามาดูวัวกันสิครับ วัวตัวใหญ่มากเลยนะครับ ที่สหกรณ์โคนมหนองโพหนองโพจังหวัดราชบุรีนะครับ โอ้โหเบิ่มเริ่มเลยดูนี่ดูป้ายด้านบนนะครับ โอ้โห ป้ายยังใหญ่นะครับ อันนี้เป็นนมกล่องหนองโพที่หลายๆคนเคยกินกันนะครับ เนี่ย นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนนะครับ นี่รถวิ่งมากมายเลยนะครับ อยู่ติดถนนเพชรเกษมเลยนะครับ จังหวัดราชบุรี นี่ ฝั่งโน้นก็จะมีขายของนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นวัวรูปปั้นตัวเล็ก นี่นะครับ ตัวรูปปั้น ดูที่อื่นบ้างครับ นี่ นี่เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับ ทุกคน นี่เดี๋ยวมาดูวัวตัวใหญ่อีกทีนึงนะ นี่โอ้โหเต็มไปหมดเลย โอ้โหนี่ปั๊มก็อยู่ข้างหน้า อ่าดูนะครับ ยังไงครับ ตัวใหญ่ไหม โหตัวบะเอกเลยนะครับ อ่ะเรามา เอาวัวกับควายมาเดินเล่นดีกว่าครับ มามา ไป let's go เดี๋ยวเราจะเทียบไซส์นะครับ ระหว่างรูปปั้นยักษ์วัวยักษ์ มันจะต่างกันสักแค่ไหน โอ้โห เป็นยังไงครับ ของเล่นเรานี่ตัวกระจิ๋วเลยนะครับ ดูสิ เห็นไหม อ่ะไปวิ่งไปฝั่งโน้นกัน ตัวใหญ่กว่าคนอีกนะเนี่ย นี่มาอยู่ใต้ท้องแม่ แม่วัวนะครับ โอเค ลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย